คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับพบเจอกันเป็นประจำนะครับท่านผู้ชมคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ มาแล้วนะครับหลวงตาจันนะครับบอกว่ากล้าๆหน่อยนะครับงวดวันที่สิบหกตุลาหกสี่นะครับ หลวงตาจันนะครับ งวดนี้ให้มานะครับเด่นให้หลักเจ็ดรองให้หลักหนึ่งตัวเดียวนะครับเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดลูดเจ็ดเลยนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับ สองตัวนะครับ ไปกันยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหลวงตาจันบอกว่ากล้ากล้าหน่อยนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสิบหกตุลาหกสี่นี้นะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม ปักธงชัยนะครับ ปักธงชัยนะครับงวดที่สิบหกตุลาหกสี่นะครับสิบสองชุดล่างนะครับสิบสองชุดล่างให้มานะครับหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า ชุดเด่นนะครับหนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ หก สอง หก สี่ ดับสิบล่างนะครับ ให้หลักสี่หลักสามหลักสี่หลักสาม สี่ สามนะครับ ให้หลักหนึ่งหลักสองหลักห้าหลักหก หลักหนึ่งหลักหกเด่นหกวิ่งหกลูดหกเลยนะครับ ชุดเดียวนะครับหก แปด หก แปด หก แปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับปักธงชัยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่สิบหกตุลาหกสี่นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับโค้งแรกสองตัวรัฐบาลให้ไว้นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณโค้งแรกสองตัวรัฐบาลให้ไว้นะครับ แปด เก้า หนึ่ง เก้า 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 หก สี่ แปด เจ็ด สี่ สี่ แปด เก้า หนึ่ง เก้า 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 หก สี่ แปด เจ็ด สี่ สี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม สุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกท่านกราบสวัสดีครับ